จัดมาให้หล่อๆเลยครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้น ผ่อนสบายๆหมื่นต้นๆครับ ใครที่กำลังมองหารถเท่ๆ เอาไปใช้ขับซิ่งต้องตอบโจทย์มากเลยครับสำหรับคันนี้ สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ บูอยู่ฝั่งสาขาสองนะครับ เสรีไทย เก้าสิบห้า นะ วันนี้เราเอาตัวเท่ ตัวเด็ดตัวโดนสำหรับวัยรุ่นที่กำลังมองหาเจ้า Civic คันนี้ บอกเลยครับว่าเส้นสายของเขาเนี่ยสวยมากๆ ไปชมคลิปเต็มกันครับ จัดเต็มมาให้แล้วครับกับระบบไฟของฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวโครเมียมโลโก้ Honda มาให้ครบหมดแล้วครับ ตัวนี้ยังจะยังไม่มีไฟตัดหมอก มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ ตัวยางเป็นตัวยางแท้เดิมล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงาน Honda แน่นอนนะครับ กระจกข้างสามารถพับไฟฟ้าได้แล้วเรียบร้อยนะ คิ้วกันสาดมีมาให้ครบทั้งสี่ด้าน เราไปดูโครงสร้างกันครับสำหรับเจ้าตัว Honda คันนี้โครงสร้างของเขาแท้เดิมเนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะ เราลองสังเกตกันเลยครับ จากจุดแรกจะเป็นตัวน็อตนะครับ รอยแต้มรอยสีต่างๆ ยังอยู่ที่หัวน็อตอยู่เลยนะ เราไม่มีการเปลี่ยนหรือไขหรือ อ่างัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวยึดตัวยางต่างๆนะครับ ยังดูได้เลยว่าเป็นตัวใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวด้านล่างนี่เป็นตัวจุดสังเกตได้เลยนะคะ ว่าถ้ามีรอยเนี่ยเพราะว่าเป็นการใช้งานที่บ่อยมากๆ ตัวด้านหลังรอยสติกเกอร์ของ Honda นะครับ บอกเลขตัวถังต่างๆ มีมาให้ครบหมดเลยนะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับสำหรับประตูทางด้านหลังนะครับ ตัว ยึดตัวนี้นะ จะเป็นตัวสีแท้เดิมสีชุบจากโรงงาน Honda นะครับ เราไม่มีการพ่นทับหรือเปลี่ยนแน่นอน ตัวยางต่างๆนะครับ ดูโดยรวมทั้งบนและล่างเหมือนกันทั้งสองจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับโครงสร้างทางด้านหลังกันบ้างครับ ผู้โดยสารทางด้านหลัง ตัวน็อตตัวอะไรจะต้องเป็นเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่ารอยแต้มต่างๆ ยังมีมาให้ครบเหมือนกันนะครับ ตัวยึดเนี่ยนี่ถือว่าตัวน็อตสังเกตได้เลยว่ายังใหม่นะครับ ไม่มีการแต้มสีหรือว่าเอาสีมาพ่นทับแน่นอนนะครับอ่ะจุดรอยต่างๆ จุด mark ยังมีให้ครบอ่ะลองสังเกตได้เลยจุด mark สีเขียว ตรงนั้นยังมีมาให้อยู่เลยนะครับ รอยต่างๆบอกเลยว่าหายกังวลใจแน่นอนครับ เอาไปใช้นึกว่าของเดิมออกจากโรงงานนะ สีตรงนี้ไม่มีพ่นทับนะครับ ของเดิมลองสังเกตได้เลยอ่ะเราลองดูตัวยาง ลายเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ยังมีมาให้ครบอยู่เลยเราลองสังเกตกันชัดๆนะ ตัวยึดตัวอะไรเหมือนเดิมชัดเจนนะครับ เดี๋ยวอันนี้บูมาใส่นะครับอ่าเสียงประตูเราลองฟังเสียงประตูคือปิดแล้วแบบ เสียงยังแน่นๆอยู่เลยนะสำหรับคันนี้ เราไปดูตัวด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับตัวด้านท้ายจะเป็นไฟ แอล อี ดี คันนี้ตอบโจทย์มากๆ จะเป็นไฟ แอล อี ดี สำหรับด้านท้ายจะเป็นตัว C เข้ากับตัว Civic ได้ดีเลย บอกเลยว่าสวยและเท่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ ตัวด้านหลังตรงนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ แต่จะมีเป็นกล้องมองถอย ระบบความปลอดภัย ตัวเริ่มต้นนี่ถือว่ามาแบบชัดเจนกันเลยนะ เราไปดูด้านท้ายกันบ้างครับ ตัวด้านท้ายฝากระโปรงท้ายนี่เปิดได้แบบเบามากๆ มือเดียวก็ยกได้นะครับ เรามาดูโครงสร้างยาง ยางต่างๆ ไม่มีฉีกขาดนะคะ โครงสร้างสีนะ อันนี้เป็นสีด้านนะครับ เรามาดูลายเม็ดอาร์ตต่างๆ รอยกิฟนะ ไม่มีการแกะหรือแงะแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเรามาดูกันชัดๆเลยนะครับ ตัวรางน้ำนะรางน้ำตัวนี้จะเป็นสีด้านคนละสีกับภายนอกนะครับ ลองสังเกตกันได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวไฟไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ตัวน็อตไม่มีการไขนะครับ ไฟไม่มีแตกร้าวนะ ไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนครับ เป็นของแท้จาก Honda ทั้งสองข้าง เราดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับสำหรับตัวน็อตฝั่งซ้ายก็เช่นกันอ่ะเราลองสังเกตกันชัดๆนะ เป็นเป็นตัวน็อตที่แบบไม่มีการใช้งานหรือว่าไม่มีการงัดแงะแน่นอนนะครับอ่าตัวบริษัทของเราลองรับประกันได้เลยครับว่ารถทุกคันเนี่ยจะไม่มีกอไม้ไม่กลับสีไม่พลิกไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำนะครับ ใครที่เอาออกไปแล้วไม่มั่นใจสามารถนำช่างเนี่ยเข้ามาตรวจเช็คได้เลย หรือว่าเอามาตรวจเช็คแล้ว พบว่าสิ่งที่บูกล่าวไปข้างข้างต้นเนี่ยมีมาข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนครับ เรามาดูพรมสักหลาดทางด้านหลังกันบ้างครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ใช้งานได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเราไปดูสำหรับตัวนี้มียางอะไหล่มาให้นะครับ มีอุปกรณ์ เปลี่ยนมาให้ด้วยครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆพื้นฐานนะอ่าเรามาดูสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังกันบ้างครับ จะเป็นสีเดิมอยู่เลยนะครับ สีแบบ ชัดแจ๋วเลยเราเห็นกันได้ชัดเจนเลยว่าเขายังเป็นสีด้านนะครับ รอยซีลต่างๆมีครบให้หมดนะครับ หรือว่าใครที่เอาไปใช้สำหรับ ท่านผู้หญิงที่เอาไปใช้ไม่สะดวกในการปะยาง หรือว่าเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ เรามีบริการฉุกเฉินให้ด้วยนะ ตลอดหนึ่งปีเต็มครอบคลุมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะ ไม่อยากจะเปลี่ยนยางเองเนี่ยโทรมาหาบูได้เลยครับ เดี๋ยวบูจะติดต่อประสานงานกับทางรถสไลด์ให้ อันนี้เราแถมไปให้ฟรีนะ แล้วเรายังมี warranty ให้อีก สามสิบ วันในการออกรถไปแล้วนะครับ ไปเรามาดูโครงสร้างทางด้านขวากันบ้างครับ ผู้โดยสารนะอ่ะดูรอยปะรอย ต่างๆของน็อตนะครับ เหมือนกันนะ ทั้งสองด้านซ้ายขวานะครับ รอย mark รอยแต้มยังมีมาให้ครบ ตัวยางต่างๆ ไม่มีฉีกขาดนะครับ สีนี่คือเงาฉ่ำมากๆนะ โอเค เราไปดูทางด้านหน้ากันบ้างครับสำหรับทางด้านหน้าของผู้โดยไอ้คนขับนะอ่ะเดี๋ยวก่อนไปเราดูนี่ได้เลยนะครับ กระจกไม่มีการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ายังเป็นโลโก้ Honda ชัดเจนอยู่เลยนะอ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านหน้าโอ้โหคุณพี่ จุด mark นี่คือมาแบบ เต็มๆอ่ะนะใครไม่ใครว่าไม่แท้ไม่เดิมนี่คือแบบน้องเถียงขาดใจขนาดจุด mark ของโรงงานเนี่ยยังมาครบขนาดนี้นะครับเรามาต่อสำหรับตัวประตูของฝั่งคนขับกันบ้างนะฝั่งคนขับนี่ขึ้นรูปมาด้วยตัวตัวพลาสติกนะครับแน่นมากๆนะแล้วก็หุ้มมาด้วยตัวหนังตัวผ้านะอันนี้มาครบหมดแล้วนะครับระบบกระจกนะครับเป็นระบบไฟฟ้าออโต้สองบานหน้าฝั่งคนขับและผู้โดยสารทางด้านหน้านะครับตัวเปิดปิดล็อกนะครับแล้วก็ตัวปรับกระจกทางด้านข้างนะอันนี้เป็นตัวเปิดฝาท้ายนะครับลำโพงของตัวนี้ยังชัดแจ๋วอยู่เลยนะครับมาด้วยปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทมาให้ครบหมดแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction นะต่างๆนี่คือตัวเริ่มต้นนี่คือมาตอบโจทย์ได้ขนาดนี้เลยนะครับหน้าจอตัวนี้จะยังไม่ได้เป็นตัวระบบ touch screen นะครับแต่ว่าบอกเลยว่าเสียงเพลงแน่นๆกันแน่นอนนะครับตัวแอร์จะเป็นตัวออโต้นะครับระบบไฟต่างๆเข้าชัดเจนแน่นอนมีช่องเก็บของมาให้แล้วนะครับหนึ่งจุดเกียร์ออโต้นะครับมีปุ่มเบรกโฮมาให้มี eco แล้วก็ปุ่มอ่าเกียร์ว่างปุ่มไฟฟ้าสำหรับตัวนี้นะเวลาออกตัวเวลาสตาร์ทตัวสตาร์ทเนี่ยสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลยระบบความปลอดภัยนี่คือชัดเจนมากๆนะ ที่เก็บที่วางแก้วเนี่ยใส่ใส่แก้วประมาณยี่สิบสองออนได้นะครับที่วางของนี่ กว้างมากๆอ่ะเรามาดูสำหรับตัวไฟทางด้านบนกันบ้างครับตัวกระจกมองหลังนะมีตัวไฟตัดออโต้มาให้แล้วไฟต่างๆระบบไฟชัดเจนนะคะว่าใช้ได้นะไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นมีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งนะไม่มีรอยเจิมเพดานด้านบนนี่สะอาดสะอ้านมากๆนะอ่าสำหรับด้านในก็จะประมาณนี้ฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวเราไปต่อสำหรับฝั่งคนนั่งกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับอ๋อลืมบอกเลยว่าสำหรับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับเบาะผ้าสีครีมตัวเริ่มต้นนะครับอ่ะ นั่งลงไปนี่คือกระชับตัวแน่นอนยังนิ่มอยู่เลยนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีสีปนเปื้อนนะครับอ่ามีที่พักแขนมาให้หนึ่งจุดนะสามารถวางแก้วได้ด้วยนะขนาดยี่สิบสองออนนะครับก็ด้านในก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่แบบว่าสนใจหรือยังไงนะสามารถติดต่อสอบถามได้สวยงามมากครับสำหรับด้านในของเจ้า Civic หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะสวยงามเหมือนด้านในหรือเปล่าไปกันครับมากันต่อสำหรับตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องคันนี้เป็นตัวเครื่องสี่สูบนะครับสังเกตง่ายๆเลยเขาจะมีตัวนี้มาให้แล้วนะครับจุดแต้มจุดอะไรต่างๆมีมาให้ครบเครื่องยนต์ของแท้แน่นอนจาก Honda นะครับตัว mark ต่างๆยังมีมาให้ครบหมดเลยตัวน็อตต่างๆมาดูฝั่งโครงสร้างทางด้านซ้ายครับโครงสร้างตัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีการใช้งานแน่นอนนะสำหรับตัวสีอ่าเราลองดูลายเม็ดอาร์ตต่างๆสีต่างๆนะครับยังเป็นสีด้านรอยสติกเกอร์มอกมีมาให้ครบหมดเลยตัวฝากระโปรงนี่ถือว่าเบามากๆในการเปิดขึ้นลงนะครับเราไปดูสำหรับฝั่งขวากันบ้างครับตัวน็อตต่างๆนะเห็นได้เลยชุซูมกันชัดๆเลยอ่า ซูมกันชัดๆเลยคุณพี่ใครที่ไม่มั่นใจนะ ด้านในด้านข้างมีมาให้ครบหมดเลยนะครับรอยเม็ดอาร์ตมีมาให้เห็นชัดเจนตัวน็อตนะครับ บอกเลยว่าไม่มีการใช้งานแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ตัวไฟตัวนี้เป็นของยี่ห้อโคอิโตะนะครับ เป็นตัวไฟที่ได้รับการยอมรับแน่นอนว่า ตัวรถยี่ห้อทุกคันเนี่ยยอมรับเลยว่าโคอิโตะเนี่ยเป็นไฟที่ดีมากๆนะครับมีไม่มีการแตกร้าวหรือรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวคานด้านหน้าดูตัวกิฟต่างๆนะครับ ไม่มีการแกะแงะนะ ไม่มีการเปลี่ยนหรือชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูตัวเม็ดเอ่อตัวกิฟต่างๆนะครับ ไม่มีการถอดนะครับ ไม่มีรอยบิ่นใดๆทั้งสิ้นนะ สียังเป็นสีเดิมจับออกไปนี่คือลื่นๆเลยนะครับ มาฝั่งซ้ายสำหรับตัวไฟก็เป็นของโคอิโตะเช่นกันครับ ไม่มีแตกร้าวนะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้ครบตัวน็อตต่างๆนะครับ ตัวโฟมในการกันความร้อน สี สีจะเป็นตัวสีด้านอยู่เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะนำรถคันนี้ออกไปใช้นะ เราบอกเลยว่าก่อนส่งเนี่ย เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มไหลออกมาแน่นอน ตัวเครื่องไม่แออัดนะครับสำหรับตัวนี้เห็นได้เลยว่าจะเป็นตัวโล่งๆ ตัวยางต่างๆ ไม่มีฉีกขาดนะครับอ่าแบตเตอรี่ เอาออกไปนี่คือแบบยังเป็นตัวใหม่แน่นอนนะครับ เรามีการเปลี่ยนให้ด้วยหนึ่งลูกหนึ่งลูกเลยนะครับหนึ่งตัว ในการออกไปนี่ไม่มีการไปขับแล้วดับนะครับสำหรับคันนี้ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากได้เจ้า Honda Civic คันนี้เอาออกไปขับแบบหล่อๆนะ บอกเลยว่าน้องคัดมาให้แล้วสำหรับรถทุกคันที่เอามารีวิวนี่ สวยทุกคันครับ ไม่ใช่สวยทุกคันสิสวยทั้งหมด ในบริษัทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ได้เลยนะครับ มีรถอีกมากมาย สามร้อยถึงห้าร้อย คันให้คุณพี่ได้เลือกชมเลือกซื้อ แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้เอาตัวหล่อคันนี้มาให้แล้วพี่จะละลายใจมาให้น้องหน่อยไม่ได้หรออ่ะวันนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ